ครับสวัสดีครับบริคนโกครับมื้อนี้กลับมาว่าจะมาขูดนะครับ เปียกอย่างที่มันแข็งๆออกครับแล้วเขาจะพ่นฮอร์โมนครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามีอุปกรณ์คือเสียมครับพี่น้องพี่น้องต้องไปหาเสียมมาครับแล้วมานะครับ ขูดออกครับพี่น้อง ขูดออกสิครับนี่ นะครับ เพราะว่าให้น้ำหมักมันเข้าไปถึง เซลล์ต้นมันนะครับ พี่น้อง นะครับต้นไหนที่มันตายนะครับเราก็ลองเบิ่ง ตามสูตรที่เพิ่นบอกมา เราก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเนาะ ถ้าอีหยังเขาเขาบ่ลองด้วยตัวเองเขาก็บ่รู้พี่น้องเขาต้องลองตัวเองว่า มันสิแม่นความเพิ่นบ่หรือ ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นก็จะบอกเขาว่ามันนะครับโอ้นี่ครับนี่ต้นนี้ อยากบอกก็สิเป็นได้พุ่นนะครับพี่น้องไหลออกก็ซื่อไหมนะบ่ได้กรีดเด้อนี่ ไหลออกพุ่นน่ะโอ้ย แต่ตรวจมันพี่น้อง นะครับ อืม แต่ว่า สิบห้ามือสิบห้ามือครับผิดผิด เท่านึงพี่น้อง สิบมันกลับขึ้นมาเร็วที่สุดนะครับบ่ว่าอย่างเก่า หรือว่าอย่างไฟใหม่ครับต้นยางไฟใหม่เขาก็ มีเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ว่าต้นในไฟใหม่ครับเพราะว่าหน้าฝนมันจะขึ้นเบิดเบิด อืมหมดครับ โอ้ยางนะครับ ถือว่าไปหลายพี่น้อง เฮาบำรุงบ่ดีปานใดเทื่อแรกนะครับบางคนกรีดก็มักง่ายพี่น้องซุมื้อนี้โอ้ยเนาะ ยิ่งเฮาบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งนี่ นะครับแห้งไปต่าง อ่ะ นี่ครับ เอาออกมันจะเป็นเขือบเป็นเขือบพี่น้องพุ่นน่ะโอ้มันก็จะเป็น เนาะมันก็ นะครับมันก็สิสงสัยมันก็สิแข็งนะครับแล้วมันก็จะเกิด เหยื่อไหมครับเกิดเปลือกไหมครับนะพี่น้องมามาอีกต้นนึงครับพี่น้อง ต้นนี้ให้คักกันเถอะ ถ้าเขาบอเสียบนี่แต่มี แต่เสียบกับกันนะครับห้ามมีแมงงอด หรือแมงป่องครับอันตรายครับ เขาก็เอาเสียบมันก็ดีอย่างนึง มันไก่มือเขาเนาะพุ่น พี่น้องพี่หมอ นะครับพอเฮ็ดไปครับ อยู่สวนนี้ก็มีบ่หลายนะครับต้นสำหรับต้นมีกาบ นะครับ แต่ เพิ่นแนะนำว่าให้แกะ กาบออกเลยครับที่ดีหลาย นะครับ อืม สร้างบ้านพี่น้องใช่แบบนี้ป่ะครับ ในการบำรุง <laughs> เอาฟังมาหลายคนเพิ่นว่าบางอันก็ส้มกว่านี้ สีดน้ำมักแล้วก็ขึ้นมาเลยโอ้ บารุนก็ไว้ ลองมันกันเนาะสำหรับ อยากของก็ ส้มมาแท้ครับเพิ่นบอก นะครับ นะครับลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นใดบ่ดิต้นใด ไป ก็มีบ่หลายต้นนะพี่น้องเห็นแล้วครับก็ขอเฮ็ดไปต้นนึงป่ะเดี๋ยวบ่ นะครับ นี่เป็นวิธีนะครับขูด นะครับเปลือก ที่มันตายออกพี่น้องเด้อ นะครับ สำหรับผู้ผสมที่หลังนะครับยังไม่เข้าใจ บ่รู้ขูดจังน้อนะครับอันนี้คือขูด เปียกยางออกครับพี่น้อง พูดอ่ะอันนี้ เป็นดินขึ้นครับพี่น้องอันนี้แห้งคักครับพูด โอ้ นะครับดินขึ้นเลยพูดอ่ะ นะครับ เอาก็เอาออกได้ต้องเอาออกได้เลยพี่น้อง เอาเข้าไปในไหลมันก็อันติดติดเปียกขึ้นเนาะ มันสียางก็จะออก อ้าวมาพี่น้องนี่ละ เมื่อเขาเอาเปียกออกแล้วครับปั๊บเขาก็เอาน้ำมักที่เขามักไว้นะครับเอาเข้ามา ฉีดเลยครับเนาะ อันนี้เป็นขั้นตอนการ แกะเปลือกออกแล้วครับพี่น้องเด้อเอาวันนี้ฝากครับเชิญเลยครับผมสวัสดีครับ